คำเตือน คลิปที่กำลังรับชมในขณะนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้ทำเพื่อเชิงพาณิชย์หรือแสวงผลกำไรใดๆทั้งสิ้น และในช่วงของคลิปอาจจะมีคำหยาบหลุดออกมาบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ผม GrammarVI ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Watch Dogs Act หนึ่ง Part หก นะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ขอไปที่ห่างหายกันไปนานครับผม ก็เรื่อยๆเปื่อยอะนะ ผมคิดดูแล้วว่า เออไม่แปลไปด้วย เออไม่เล่นไปด้วยแปลไปด้วยดีกว่า เพราะมันเหมือนแบบอาจจะทำให้คนดูอะรำคาญเนาะ แล้วก็แบบเสพเรื่องไปตรงๆเลย แล้วผมจะมาสรุปรวบยอดทีหลังนะ ส่วนชุดเนี่ย ผมก็ได้มาจากมินิเกม เอ่อของเกมนี้แหละครับ ซึ่งเป็นโหมดของมินิเกมให้เรารับบทเป็นเอ่อหุ่นยนต์แมงมุมทำลายเมืองครับผม ซึ่งผมเลยนะ ว่าคือเป็นอะไรกับเซนโลหรือเปล่า ว่ามันแบบบั่นทอนมากนะครับ โอเค เรามาดำเนินเรื่องกัน อยู่ไหนเอ่ยในเรื่องแคมเปญอ่าอยู่นี่นี่เอง โอเค กับภารกิจที่มีชื่อว่า ว่าแคมเปญ Thanks for the tip นั่นเองนะครับผม โอเค ไปกันเลย โอ้เฟรนช์ฟรายซะด้วย นาย ขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะ นาย นาย อย่าเมินสินาย ขอกินด้วย นายครับ นาย มึงจะให้กูกินไหมสัตว์ฮะ มึงจะให้กูกินไหมฮะมึงจะให้กูกินไอ้แค่มึงเฮ้ยมึงจะให้กูแดก สัตว์ ใคร ใครเรียกตำรวจ ใครเรียกตำรวจ
nine one one, please state the nature of your emergency.
เร็ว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 โอ้โอต้องแบล็คเอาดิวะ เฮ้ยยังไงวะ อ้าวชิบหาย โอ้ไม่ได้เกียนกำเลย นี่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 
Be advised, units are en route to the suspect's location.
ต้องรีบหนี <laughs> เริ่มมาก็เกียนใส่เลยอ๋ออะไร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 ทำอะไรวะโธ่เฮ้ยเฮ้ยไอ้กระตุกกระตุกเอาดิเอาดิลงไปพระเอกมาแล้ว อุ้ยเฮ้ยต้องรอไม่เดือยโอ้ยโอ้ยเจ๋ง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 หมดเจ๋งหมดแล้วลงไปเอ้ย วะ โอ้ยเล่นอะไรกูเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หาที่แอบที่อื่นกัน <coughs> โอเค หลังจากที่เราหนีตำรวจมาได้แล้วก็มาดำเนินเรื่องกันนะครับผมกับในชื่อ Thanks for the Tip ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ถ่ายไว้คือเป็นแบบว่าคาร่านี่ก็โทรมาบอกเราว่าเราเจอเบาะแส ของผู้ที่ว่าจ้างให้ไปโทรก่อกวนครอบครัวของไอเดนนั่นเอง ซึ่งจะเป็นใครนั้นเราไปติดตามกันเลย โอ้ย ไหนสิ Act หนึ่ง Thanks for the tip ให้ part หก Act หนึ่ง
So this guy threatens my family and wants to meet.
อือฮึ
He knew exactly how to get my attention. Fine, I'll take the bait.
โอเค ไอเดนก็คิดอยู่ในใจว่าทำไมคนนี้ถึงรู้ตัวตนของครอบครัวเขาได้นะครับผม และทำไมถึงต้องโทรก่อกวน ซึ่งไอเดนจะต้องมาหาข้อพิสูจน์เหล่านี้นั่นเอง อืม โล่งดีเว้ยที่นี่ โอ้เอาเอาเอาข้ามผิดข้ามผิด เฮ้ย อืม free running หล่อๆมี protector ด้วย เหมือนว่าเราจะต้องสู้เนาะ เหมือนว่ากางไว้ก่อนดีกว่า เอ้าก็ผิด โอ้โห เอา ดับหมดเลย กำ บายครับ เสียอุปกรณ์ไปเลยหนึ่งอย่าง โอ้ แย่แย่แย่ เอาช่างมัน มีของคราฟไหม อืม กาง protector หนึ่ง โอเค กางให้หมดก่อนดีกว่า เผื่อไว้ เผื่อไว้ เผื่อเราต้องหนีนะ เพราะผมรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดีอะ โอเค เก็บวุธก่อน อืม อันนี้ โอเค Open Profiler ไม่ได้เว้ย
Data flows are split. Must be two C T O S boxes.
มันถูกแยก ออก ฉะนั้นเราต้องแก้ปริศนานิดหน่อยละ มีลิฟต์ เอ้ย มีของคราฟด้วย มันคืออะไร ขอซูมดิ ขอซูมดิ โอเค เดี๋ยวให้ไอเดนไปเก็บ บางชิ้นก็ต้องเก็บได้ด้วยการแฮ็ก บางชิ้นก็ต้องเก็บได้ด้วยตัวของไอเดนเองนะครับ ซึ่งจะเสียตรงนี้แหละ อืม ไม่ได้เล่นมาหลายสัปดาห์ละ ก็ยังพอจำได้นะ แต่มันต้องปรับตัวนิดๆหน่อยๆ เอ่อ จะปลดล็อก มันต้องปลดล็อกสองอย่างใช่ปะ มันอยู่ทางนั้น ซึ่งผมซูมไม่ถึงอ่ะ อ่า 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 อะไรวะ อ๋อ มีคาเมล่าอยู่ทางนั้น แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ เฮ้ย แล้วไงอ่ะ เฮ้ย เออเราต้องลงไป ก่อนดีกว่าเราลงไปก่อนลงไปก่อน ชุบอืม ช่วยบ นี่ไงมันอยู่ลิฟต์ลิฟต์มันบัง ลิฟต์มันบังใช่ปะวะ นี่ไงกล้องอยู่นี่ลิฟต์มันบังก็ว่าล่ะ unlock โอเคหมดละ ทีนี้เราก็ไป ตรงจุดเดิมได้ละ โอเค protector เปิดไว้ อ๋อตรงนี้กล่องพังโอ้ขึ้นไม่ได้เลย มันนะหัวมีนี่สักอย่าง โอเค เราก็แฮกเข้าไปเลย โอ้มีควิสปริศนาแล้วโอเค ยังไม่ได้อีกรอบนึงอ่า อีกรอบนึงโอเค โอเคอีกจุดหนึ่ง โอเคเนี้ยโอ้กากเอ้ากดผิด อืม อืม อะไรเอ่ยอันนี้จุดเริ่มต้น แล้วไงอ่ะ โอเคแล้วก็หมุนลงล่างเนาะ อันนั้นก็หมุนขึ้น ปลดล็อก โอ้ยกดผิดอืมเสียเวลาอีก เอ่อ ทีนี้อีกจุดเดียวน่าแหละ เรียบร้อยห้องใครวะเนี่ย
What the hell is this?
ที่ไหนเนี่ย
Bellwether.
ฮะมันคืออะไรวะเบลเวเตอร์ นี่เราอยู่ห้องของใครโอ้โหโคตรรกเลย ห้องของพวกนี้หรือเปล่าวะ พวกนี้นี่ก็แบบว่าพวกติดตัวอยู่กับบ้านนะครับพวกเก็บตัวไม่ชอบออกนอกสังคมเอามาอารมณ์ประมาณโอตาคุอะนะโอตาคุที่ไม่ชอบเข้าร่วมสังคมนะซึ่งโอตาคุนี่ก็มีหลายแบบครับแบบดีกับแบบไม่ดีนะซึ่งส่วนใหญ่โอตาคุมันแบบเชิงความหมายไม่ดีเท่าไหร่นะ ซึ่งเอาง่ายผมยอมรับนะว่าผมผมเป็นแต่ผมไม่ได้เป็นแบบขนาดไม่สนใจภายนอกอะไรเงี้ยแล้ว I suffer too ฮะโทรศัพท์ใคร แฮกสิ ใครเอ่ย
I knew you'd find me,
เฮ้ยเดเมียนโอ้
but you always were one for a mystery.
เพื่อนเก่า
How are you, Aiden?
โอ้โหนึกว่าหายไปแล้วเนี่ย
Damien Brenks. The hell is he doing?
นึกว่าหิวน้ำเว้ย
I hope you don't mind the games. Wanted to see if you'd lost your edge. We need to talk.
อื ม
And, uh, you'll want to be quick. Breaking in like you did tripped an alarm. This isn't what I had planned for us. But we're about to be interrupted. Come find me. I'll pick someplace nice.
Why would he harass my sister? We haven't spoken since the Merlaut.
อ้าว You better run คือเมื่อกี้นี้เนี่ยก็เป็นเดเมียนนะครับผมคู่หูเก่าของไอเดน อุ้ย
There's a new target for all you hitters out there.
ยังไม่นำพูดจบมันมาแล้ว
Drop what you're doing and get on it.
มันมาแล้วแหมอยู่ตรงนั้นด้วยโหเออว่ะลืมเลยลืมบล็อกทางมันจะได้เข้าไม่ได้โอ้ย มาอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะ อยู่นั้นใช่ป่ะข้างๆ explode ก็ลงไปซะ อีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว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  เดี๋ยวเธอมึง ระเบิดไปซะลงไปอีกคนนึงเออ อันนี้ แบล็คเอาเลยดีกว่าเอา ดับไฟทั้งหมด อุ้ยอุ้ยมีเกาะมีเกาะ เออเฮ้อไอ้นั่นไอ้นั่นต้องจัดต้องจัดละต้องจัดละ มานี่มึงมานี่มึงมานี่ เออฟาดหน้าลงไปเลยหลับซะ ทีนี้แล้วก็แอบครับแอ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 บ โอเคทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อุ้ยอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อะไรอะไร โอ้ตรงนั้นมี explode ดีกว่ากูก็ลืม โอ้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 ยไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นนานเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นพี่น้องครับเราคุยคุยกันก็ได้ครับ อืมจะคุยดีๆไหมฮะจะคุยดีๆไหม เฮ้ย เฮ้ยตรงนั้น explode ได้ เอ้าเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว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 เชี่ยจะตายแล้ว โอ้ยกลับขึ้นข้างบนก่อนกลับขึ้นข้างบนก่อนขึ้นบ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 นอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  ไปด้านข้างไปด้านข้างไปด้านข้าง เราต้องรับโจมตีจากทุกมุมไปทุกทาง โอเค โอ้โห เดี๋ยวต้องใช้ระเบิดละ ระเบิดไปกิน อ๋อมึงอยู่นี่เหรอมึงอยู่นี่ใช่ไหมตาย โอเคอีกศพหนึ่ง มึงอยู่ไหนวะ อย่า cover ก่อนอย่า cover โอเคเราลงข้างล่างเลยดีกว่า แล้วเปลี่ยน cover โอเค โอ้หมดยังวะ ดีเลยก่อน อ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เอ้ยยังไม่โดนอะไรวะ โอ้ยกากเลยไม่ได้เล่นนาน โอเคเปลี่ยนปืนดีกว่าวะ เอ เค ไม่ไหวว่ะสี่หกแล้วกัน ศพหนึ่งอยู่ข้างล่างใช่ไหม โอเค เรียบร้อย Threat eliminated ถูกกำจัดหมดแล้ว ทีนี้ก็ไปไหนเอ่ย เก็บปืนก่อน
All right, Damien. Let's talk.
โอเค เราพูดถึงไหนแล้ว ก็แบบว่า คือเดเมียนเนี่ย แบบว่าเหมือนจะไม่ไม่พอใจที่ไอเดนยกเลิกภารกิจที่เราเคยเห็นในช่วงแรกเนาะ แล้วก็แบบ เอ่อ รู้สึกโกรธแค้นก็เลยแบบข่มขู่ครอบครัว จับครอบครัวเป็นตัวประกัน อันนี้เราก็ต้องตามหาตัวเดเมียนครับว่ามันโทรมาจากที่ไหน ซึ่งอยู่ตรงนั้นนี่เอง โอเค ไปเลยดีกว่า จำเออจำได้ว่ามันมีของอยู่ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปเอาดีกว่า อันนี้มีมินิเกมซึ่งยังเล่นไม่ได้ โอเค เช็คของสิ reload ก่อน เอออ๋อ electronic part อุปกรณ์ไฟฟ้าครับผมไปสำหรับ craft ของซึ่ง craft ระเบิดได้ และยัง craft อันอื่นๆไม่ได้ โอเค ลงต่อ ไอเอเคกระสุนเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเค กระสุนยังครบอยู่ โอ้ เป็นซะเหนื่อยเลย เก็บอาวุธก่อน อันนี้ทางตัน โอเค ชึบชึบอะชึบ อืม รู้งี้ทำบล็อกเกอร์ดีกว่าว่ะรถมันจะได้เข้ามาไม่ได้ แล้วมันจะต้องเดินเท้าเปล่ามา แล้วเราจะเก็บได้ทีละตัวง่ายๆ เนอะใช่ไหมพวกคุณ แฮกก่อน เอาได้เอาชัย โอเค ทีนี้ก็เอาเรียกรถมาดีกว่า เออเรียกรถปุ่มไหนวะ เฮ้ยลืมลืมลืม เฮ้ยรถปุ่มไหนอะ อ๋อกดลูกศรขึ้น โอ้ใช้ไม่ได้อยู่ในระหว่างภารกิจ ต้องหาขโมยเอาละ ลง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 ไหม ลงไหม ไม่ลง ไม่ลงอีก เฮ้ย จริงเลย ขับหนีไปเลย เออ แล้วเออนี่ก็วิ่งกัน โอเค ไม่ไกลสามร้อยเมตร อืม โอ้ ได้เพลงมาด้วย Black and White แจมคอม อันนี้ไว้สำหรับตำรวจ อ๋อครั้งที่แล้วเรากดผิดนี่หว่า วิ่งยาว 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 เกมนี้วิ่งได้เรื่อยๆครับ อ่า เจอรถจอดฟรี รถฟรีเพื่อประชาชนนะครับ <laughs> โอเคแล้วขับแบบนิ่มๆครับ ก็ไม่ไกลจากนี่ละขับแป๊บเดียวก็ถึง เอ้ยอือหือ เดินชนกันทั้งคลิปเลยใช่ปะโอเคเหมือนเราจะต้องเดินทางเท้าเอาแต่ไม่ครับเราจะ ขับรถให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้ครับ ลึกโอเคลึกพอละ <laughs> ชีวิตจริงเขาขับอย่างนี้ที่ไหนแล้วเออ ปีนได้ไหมโอเคปีนได้โอ้อะไรเนี่ย โอเคเรามาถึงแล้วอืมเดินมาอย่างเท่ครับ นั่นไงโอ้โหเป๋มาเชียร์ ไปครับพี่เป๋
Clever boy.
อืม
Sorry.
Damien.
ไม่ไม่ผมไม่ผมถือศีลครับไม่ดื่มสุราครับ
Tell me you miss me.
You had that punk call my sister.
อ้าวโหเสียได้ของ
Come right here, Damien.
อ้าวไม่พอใจทิ้งไม่พอไม่พอใจ
You're also My God. Don't you ever loosen up? I want my partner back. Me at the computer. You and your girl doing the manly work. I'm here to help you. We both want the same things. Answers. Who attacked us? And I happen to know that you've hit a wall. Yeah, I figured. So, I come bearing glad tidings. The Merlaut.
The Merlaut.
Mm-hmm.
The Merlaut was your fuck up.
Bullshit. You bailed on a perfectly good scheme. No one would have found out if you just stood by me.
Six-year-old girl. My niece died because you went too far.
Oh, you're adorable. Blaming your family problems on me? Damien crossed the line. He made the Batman angry. What about me?
What about you?
You're not the only one suffering. They made me crippled. They took everything from me. Don't you see? That's what binds us together.
You got nothing I need.
There was another hacker. There was a second hacker. And I know how to find him.
And that may be, Damien. But you can't do it on your own. You need me. Your big problem is, I don't need you.
Don't walk away. This is a lead.
Thanks for the tip.
ก็จากบทสนทนาเมื่อครู่นี้ก็คือแบบว่า เอ่อเดเมียนเนี่ยก็ขาเสียจากทนทำร้ายนะครับผมจากภารกิจแรกก็มาบอกว่ามีแฮกเกอร์อีกคนนึงนะครับผมที่มาก่อกวนน้องสาว คือไม่สิคือไอ้คนนี้แหละมันเป็นคนก่อกวน
I used to look up to Damien. Taught me how to ferret out weak
เพื่อ อยากให้ไอเดนมาเจอแล้วจะได้คุย
systems.
ซึ่งอยาก
I taught him how to do the same without a computer.
ให้ เอ่อเขากลับมาช่วยอีกครั้ง ซึ่งเดเมียนไอไอเดนเนี่ยไม่
People can be more vulnerable than their systems.
รับครับผมเพราะว่าไม่ใช่ คู่หูกันแล้ว
They were a strong team.
อือฮึ
After Lena, I was done with them.
คือเป็นเหตุการณ์
And we started thinking about
ตั้งแต่น้องสาวเขาตายไปก็เลย เอ่อ เหมือนจะแยกตัวออกมาเนาะ เอ้ยไม่ใช่น้องสาวหลาน
He's got on the robot.
หลานหกขวบ อือฮึก็โอเค จบภารกิจกับ Thanks for the tip แล้วครับผม โอเค จบ Act หนึ่ง Part หกแล้ว เบอร์ยศ up อือฮึ level up ติดลิงก์ เอ วี มาไปเลยเนาะ โอเค ไอคอส อัปเกรดก่อนดีกว่า Blast Resistance อ๋อ เอ่อ ลดค่าความเสียหายจากระเบิด ซึ่งไม่ค่อยโดนระเบิดเท่าไหร่ อันนี้ Stealth Sprint อ๋อ วิ่งเก็บเสียงได้ดีขึ้น อัพสิ โอเค ก็ไม่มีอะไรละสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Stand up, stand up, stand up 打ち込むのは Line up, line up, line up 誇りのパレード。